กับลูกบิด ลูกบิด เราก็จะได้หมุนง่ายเนาะ เอามาใส่ละ รักษาไว้มันก็บ่งาม เล่นครับ พอได้เล่น เขาจะเหลี่ยมงามครับ เหลี่ยมงาม เอาน้ำมันมาใส่ ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันซุบไว้ น้ำมัน เอายางอัดไว้นะครับ เหลี่ยมบ่พี่น้อง กันใส่แล้วจะเหลี่ยมงาม เวลาเฮาหมุนนะครับ ก็พิณเฮาก็จะได้อยู่โดนอยู่นานครับ เฮารักษาไว้ พิณก็จะได้อยู่นาน แล้วก็บ่ได้คอยเปลี่ยนลูกบิด ถ้าเฮาบ่ดูแลลูกบิดเขาก็จะหมุนบ่ ผมเอาน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวจูนเอาเองนะครับ เฮาก็เอามะพร้าวแห้งเฮานี่นะครับ เฮาเอายางอัดไว้นะครับ เหลี่ยมบ่พี่น้อง กันใส่แล้วจะเหลี่ยมงาม ขอบคุณหลายๆ ครับ ใส่หม่องๆ นี่แหละนะครับ ใส่หม่องๆ เฮาจั่งเอาออกมา ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันซุบไว้ น้ำมัน พิณก็จะได้อยู่นาน แล้วก็บ่ได้คอยเปลี่ยนลูกบิด ถ้าเฮาบ่ดูแลลูกบิดเขาก็จะหมุนบ่ เขาจะเหลี่ยมงามครับ เหลี่ยมงาม เอาน้ำมันมาใส่ เอายางอัดไว้นะครับ เหลี่ยมบ่พี่น้อง กันใส่แล้วจะเหลี่ยมงาม เอาบักพร้าวแห้งเฮานี่แหละนะ มาขูด บักพร้าวแห้งเฮามาขูด ขูดแล้วเฮาก็เอามานะ วันนี้เฮาจะมาทำความสะอาด ทำความสะอาดพิณสายพิณครับ ถ้าพิณเนาะบ่ทำความสะอาดก็ทำนะ ทำความสะอาดนะครับมาความ เวลาเฮาหมุนนะครับก็ พิณเฮาก็จะได้อยู่โดนอยู่นาน ครับ เฮารักษาไว้ เรียนยังบ่เก่งนะครับถ้าเรียนบ่เก่งปานใด เอายางอัดไว้ นะครับ เหลี่ยมบ่พี่น้องกันใส่แล้วจะเหลี่ยมง่าย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ เราก็ต้องใส่น้ำมัน ใส่โล่งน้ำมันไว้ครับ พิณก็จะได้อยู่นานนะครับก็บ่ได้คายเปลี่ยน ลูกบิด ถ้าเขาบ่ดูแลลูกบิดเขาก็จะ หมุนบ่ได้หม่องๆนั่นแหละ นะครับ ใส่หม่องๆเขาจัง เอาออกมา ใส่หม่องๆนั่นแหละ นะครับ ใส่หม่องๆเขาจัง เอาออกมา เกี่ยวเป็นน้ำมันครับ เกี่ยวให้เป็นน้ำมันจนสะอาดใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันซุปไว้ น้ำมัน กับลูกบิด ลูกบิด เขาก็จะได้หมุนง่าย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ เราก็ต้องใส่น้ำมัน ใส่โล่งน้ำมันไว้ครับ เวลาทำมันก็จะเมินนะครับ เราก็ต้องใส่น้ำมัน ใส่โล่งน้ำมันไว้ครับ จะเข้าสนิมเนาะเวลาเฮาดีดก็จะบ่นิ่มนะครับ ทำความสะอาดของเฮาก็มีนี่ครับ น้ำมันมะพร้าว เยี่ยม อะไรใหม่พวกนี้โอ้ย อันนี้ ไม่ไปดู เวลาเฮามันก็จะเมินนะครับ นะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดพิณ สายพิณครับ ถ้าพิณเฮาบ่ทำความสะอาดกะ เราก็ต้องใส่น้ำมัน ชโลมน้ำมันไว้นะครับ จะเข้าสนิมเนาะ เวลาเฮาดีดก็จะบ่นิ่มนะครับ ทำความสะอาดของเฮาก็มีนี่ครับ น้ำมันมะพร้าว เฮาเอายางอัดไว้นะครับ เหลี่ยมบ่พี่น้อง ก็ใส่แล้วจะเหลี่ยมงาม เวลาเฮาหมุนนะครับ ก็พิณเฮาก็จะได้อยู่โดนอยู่นานครับ เฮารักษาไว้ ใส่น้ำมัน ถ้าถูกสายพิณนี่ก็บ่เข้าสนิม ล้างออกนะครับ เวลาเฮาใส่มันจะเหลี่ยมครับ เฮาก็ต้องใส่น้ำมัน ชโลมน้ำมันไว้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เราก็ต้องใส่น้ำมัน ชโลมน้ำมันไว้นะครับ กรองออกมาใส่เนาะ เนี่ย เราก็ต้องใส่น็อตไว้ครับ เพื่อให้เขาหมุนง่าย เวลาเฮาหมุนนะครับ ก็พิณเฮาก็จะได้อยู่โดนอยู่นานครับ เฮารักษาไว้ เขาจะเหลี่ยมงามครับ เหลี่ยมงาม เอาน้ำมันมาใส่ เอามาใส่แล้วรักษาไว้ มันบ่งาม เล่นครับ พอได้เล่น เอาบักพร้าวแห้งเฮานี่ละนะ มาขูด บักพร้าวแห้งเฮามาขูด ขูดแล้วเฮาก็เอามา เราก็ต้องใส่น้ำมัน ชโลมน้ำมันไว้นะครับ ใส่หม่องๆ นี่ละนะครับ ใส่หม่องๆ เฮาจั่งเอาออกมา กองออกมาใส่เนาะ เนี่ยเราก็ต้องใส่ น็อตไว้ครับ เพื่อให้เขาหมุนง่ายนะ ทำความสะอาดนะครับ มาความ เยี่ยม อะไรใหม่พวกนี้ โอ้ย อันนี้ ไม้ประดู่ ดีหมุนเปิด ครับหมุนเปิดเขาก็ต้อง พิณก็จะได้อยู่นานแล้วก็บ่ได้คอยเปลี่ยน ลูกบิด ถ้าเขาบ่ดูแลลูกบิดเขาก็จะ หมุนบ่ ไง เอามาใส่นะ รักษาไว้มันก็บ่งาม เล่นครับ พอได้เล่น น้ำมัน ถ้าถูก สายพิณนี่ก็บ่เข้าสนิมล้างออกนะครับ เวลาเขาใส่มันจะเหลี่ยมครับ เขาเอายางอัดไว้